โอเคท่านผู้ชมมาวันนี้เรามารีวิวทีมฟูลฝรั่งเศสกันนะครับทุกคน อ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ แต่ว่าฟูลฝรั่งเศสนี้ สิบสอง ล้านล้านไม่รวมเอ็มบัปเป้นะครับ อ่าไม่รวมนะอ่าโอเค เริ่มที่ตำแหน่งแรกครับฟรังลิเบรี่ครับ ปีกซ้ายของเรานะ ตัวนี้คล่องเร็ว สองเท้าไม่มีคำบรรยายใดๆ ยกเว้นบางไปนิดแต่เบียดได้นิดหน่อย อ่าลูกดื้อแกเยอะ โอเค มูลค่าก็นี่ครับ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านนะ อ่า ต่อไปตำแหน่งที่สองซีรีอองลีครับ แอล อี ครับ ตัวนี้เร็ว ผมรู้สึกว่าแกคล่องนะ ปีนี้แกคล่องมากเลยนะ เอ ไอ ก็ดีแบบ skill ที่ให้มาก็ดีนะครับ แกคล่องนะ แต่ว่าโหม่งบอลนี่ยังไม่เท่าไหร่นะปีนี้ ปฏิกิริยาดีอะไรดี อ่า ความเร็วก็พอมีนะฮะเทรีอองลีก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเหมือนกัน ซีนาดีนซีดานครับ เราเล่นเป็นปีกขวานะ อ่า ความเร็วก็ไม่เร็วเท่าไหร่ speed ต้นก็ได้อยู่ ถ้ามี first touch ก็แตะได้อยู่นะฮะ อ่า แล้วก็เลี้ยงบอลนี่คือสุดยอดของแกอยู่แล้วนะ แต่ว่าสองเท้าของผมคิดว่าปั่นซ้ายไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ อ่า ยิงโค้งก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าลูกปั่นซ้ายแกไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่แกถนัดขวาไง เออ แต่ลูกปาดนี่คือให้แกเลย ในไฮไลท์มีแน่นอน ราคาของแกก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านนะครับ อ่าแล้วเราก็กลางสองตัวนะฮะ กองเต้กับโคเน่นะฮะ ของตัวนี้ ตัวหนึ่งศูนย์ตัวหนึ่งเอามาวิ่งไล่บอลนะ อ่า แต่ว่าเร็วทั้งคู่นะ แต่ว่าเร็วทั้งคู่นะ อ่า โคเน่ก็จะถนัดในเรื่องส่ง อ่า ประมาณนี้ไป กองเต้ก็จะเข้าปะทะสุดยอดอยู่แล้ว สองตัวไม่ต้องคำบรรยาย นี่โคเน่ก็ ส่วนมากไม่ค่อยเห็นมีใครใช้นะ แต่ดีนะ แต่กองเต้คือแบบเกมรับอยู่แล้วนะ โคเน่ก็จะมาเป็นเกมลุก อ่า ช่วยตัว ตัว ตัวข้างเกมลุกอ่ะ อ่า โอเค แล้วก็ลิซาลาซูนะฮะ อืม แบ็กซ้ายของเราตัวนี้ตัวตึงเลย ทั้งเร็ว ทั้งเบียด ทั้งบัง ดีทุกอย่างครับ แต่เสียดายนะ เตี้ยไปหน่อย อ่า ก็จะมีเรื่องความเตี้ยของแกที่จะเป็นแบบอุปสรรคนิดนึง แต่แบบเบียดบังดีนะ อ่า เร็วด้วย คือแบบดีทุกอย่าง โอเค หนึ่ง อ่า ต่อไปลิเซ่กับตูรามนะฮะ มาดูที่ลิเซ่กับตูราม คือสองตัวนี้คือดีทั้งคู่ ทำไม อ่า ทุกคนจะสงสัยทำไมถามว่าผมเอาลิเซ่มา ลิเซ่ผมชอบส่วนตัว เก่งมาก คือไม่อยู่ใน ฟูลทีม เอ ไอ แม่งก็ดีชิบหาย คือปีและเป็นปีที่แบบ เจน เอ็ม อ่ะ มันดีมากๆเลย คือแบบ โอ้โห กองหลังผมยิงไกลได้อะ ชนได้เบียดได้ ทำทุกอย่างได้เร็วด้วย คือแบบสองตัวนี้คือเข้าปะทะดีมาก อ่า ดีมากๆ ถึงไอ้ นี่ฮะ ทูรามที่ผมนำเสนอเลยโมงบอลดีมาก ไม่ค่อยมีใครใช้เนอะ ลองไปใช้กันดูเด้อ อ่า ต่อมาครับ คารูลูฮะ คารูลู คารูลูก็ตาม stat เลย มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น คือ ร้อยสามสิบสาม อ่า ส่วนสูงแค่ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ถือว่าสูงนะสำหรับแบ็ค ก็ถือว่าช้านะ หนักตูด ก็ตาม stat ส่วนอันนี้ก็อาเรโอล่านะ ก็ตาม stat ด้วย ส่วนสูงอะไรก็ดี ดีอยู่แล้ว ลด เอ พี เฉยๆ อ่า ไปดูกันในเกมเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง พูดเยอะแล้ว
ยัดเข้าไปได้เลย พยายามยกขึ้นมาแต่ไม่ถึง ลูกนี้ได้ยิง
เฮ้ยลิเซ่
ไม่มีใครครองบอล คว้าไว้ได้
เออ
ลูกนี้ผู้เล่นหมุนมาทางซ้าย
ชไวน์สไตเกอร์ ลูกโยน
กรรมการเป่าให้ฟรีคิก
จ้า
ผมไม่คิดว่าจะมีใบเหลือง
แรงนะน้องริเบรี่
ริเบรี่
ริเบรี่เฮ้ย นั่นแน่นั่นแน่
เขาหลบลูกสไลด์ไปได้
นั่นแน่
ซีดาน
ซีดานไปเองไง
ยิงได้เฉียบขาด
กล่องเต๋
โอ้โหเขาขึ้น
นี่ไง
มงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
นี่ไง โอ้โห ตัวตึงในการโหม่งบอกเลยแค่ได้ตมตอนนี้ราคาถูก
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ราคาถูก
โอ้จังหวะเทคตัวขึ้นโหม่งเพื่อทำสกอร์กะสวยสุดๆเลยครับ
ราคาถูก
โอ้โหมาดู replay ครับคุณผู้ชมพบว่ายิงไกลลูกนี้หมดจดแค่ไหน
เมื่อกี้ น่าเสีย
แนวรับก็คาดไม่ถึงแล้วครับเจอลูกแบบนี้เข้าไป
โฉบแทรกเข้ามาโขกได้อย่างเด็ดขาดจริงๆครับ
กะจังหวะขึ้นโขกได้ดีจริงๆครับลูกนี้แล้วก็มงได้อย่างแข็งแกร่ง
เตะทำประตูได้
ป๊อปเป้อะลบสามอะ
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
แต่ยิงไม่เข้า
โอ้โหจังหวะซ้ำแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้ด้วย
<laughs> สวยจัดเลยนะถ้ายิงเข้าเมื่อกี้แบบไฮลงไฮไลท์
ทำประตูไล่
อองรี
โอ้โหเลลิเบลลี่ไง เจอตัวตึงไง
โอ้โหยิงลูกนี้
โอ้โห
บอลออกแต่เท้าเข้าเป้า
เอ็มบัปเป้
ไป อุ้ย มา
กาตูโซ บูตรา
โดนแน่เลยวะ
โอ้โหไม่มีใครครองบอล กองเต้
สูตรไหนนี่ สูตรไหนนี่ โอ้ย และแบ็คโคตรผิว
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
และแบ็คโคตรผิว และแบ็คโคตรผิว
ลูกนี้ได้ยิง ยิงชนคานอย่างนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วครับ
มาอย่างผิวดูมันยิงดิ
ในกรอบเขตโทษ ลูกนี้บล็อกได้ดี ลูกทุ่ม
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got No love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
โยนบอลมา
นี่ไง ฟังริเบรี่กับสายป่า
เอาละครับได้ บอล
มาเด้
ที่ดูออกแกว่ง
นี่นะครับการสร้างโอกาสได้
ไปครับ
ดูดู
กองเต้ ตอบส้นอย่างเหนือชั้น
ดูดิ นี่นะดิโอ้โหแดงไหมแดงไหม
ปล่อยบอลที่
แดงจาน
อับไกล
เหลืองวะ
ฟ้าเขาลูกที่เหลือง
ดูดูดิ I
กองเต้ บล็อกได้สุดยอด
กัตตูโซ
Mysterious,
บูตราเกโย
behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior.
โยน บอลมา
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put
โอ้โหเอ็มบัปเป้
I never got โอ้เขาผ่านไปแล้วเอ็มบัปเป้
ใครเห็นก็ว่าเข้าและมันก็เข้า
ประตูได้ ตัวบอลถูกจังหวะจริงๆ
แรดฟอร์ด
เมกิน แรชฟอร์ด
เป็นลูกยิงที่คมกริบครับ
อุ้ยจาน
โอ้ฟาว
อะไรอ่ะ
จะเป็นใบเหลืองที่สองหรือไม่
อะไรอ่ะ อะไรครับนี่
เมกิน
สไลด์แบบไม่มีเหตุผล
แรชฟอร์ด
คืออะไรครับนี่ จาน
ทำท่าจะเปิดบอล Head, a collage and they spread.
ไม่ยอมเว้ย
I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
นี่
I will make it to the top,
หมด เวลาแล้
off in the wind, I gotta make it.
วเธอคง ต้องไป
I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant
มา
ปารีสจะใช้
modern kingdom for the
อะไรเรียก
ปั๊บปั๊บปั๊บ
taking.
คุณก็ยังคง
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเฮ้ยหลอกสวยแล้วไปเลยตีน
ประตูของดาวิดซิโนล่ากระบวนการในรอบรองชนะเลิศช่วยเอา
เอาอยู่ เอาอยู่แล้วสีดานมาลูกเด้อฮึบฮึบฮึบซีนาดีนฮะ
ยิงหลุดออกไปไกล ที่กลางสนามพวกเขาสกัดได้
อะไรอ่ะเมื่อกี้ ชอบอยู่เลยซีดานอ่ะ
เขากำลังมองหากองเชียร์
ยังชอบซีดานอยู่เลย
กลับไปที่ผู้รักษาประตู
อะไรวะ
การนี้ครับ
องรี
เอาใหม่ดิ
ซีดา
เอาใหม่ดิ
ลูคัสโตโร
ชนเอาชนเอาเลย ป๊อปเปี้ย ป๊อปเปี้ย
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากเป็นเกมที่ ผู้รักษาประตู
<laughs> กดไม่โดนกูกดเร็วกูเนี่ย
เลยครับ และนี่ก็อีกหนึ่งเซฟ
จะกดปัดไม่กดผิดนี่ ไม่ได้กดปุ่มดีเลย
เอสเซีย
ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาเคลื่อนที่แล้วยิงได้เฉียบขาด
ไม่ล้ำหรอก
ทำประตูได้ ด้วยคลาสแบบนี้
จังหวะเล็งมุม
กองเต้ มีโอกาสเปิดบอล
นี่
ไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงประตูตีเสมอ
ยิงไม่ได้กูก็ปาดให้เลยละกันซีดันบอก
นี่แหละครับที่เรียกว่าผู้นำสามารถทำในทุกอย่างเพื่อให้ทีมเป็นฝ่ายได้เปรียบ
ปาดคม
ฟานิสเตอรอย ริเบรี่
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้ ได้โอกาสแล้ว
ซีดานไหม หาซีดานไหม หาซีดานทิ้งไหม
ริเบรี่
ทำท่าจะเปิดสกอร์
ปาดอีกแล
พวก้เขานำแล้ว
วครับโอ้โหสายปาดจริงๆลูกเนี่ย
ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ที่เรียงเรียบ
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความ ริเบรี่ อองรี
เอ็มบัปเป้ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดแล้วครับ
อู้หู
เป็นผู้นำตัวจริงแหละครับ
ขออนุญาตแอคเลย
ทำการกระตุ้น เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
ได้ครอสแล้ว
แล้วดู รีเบรี่ครับ
ยิงได้เฉียบขาด
ปาดอีกแล้ว
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม เมื่อเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้ประตูที่สองก็ตามมาติดๆนะครับ
สายปาดจัดวันนี้
อืมเป็นช่วงน้ำขึ้นแล้วรีบตักได้จริงๆแหละครับในที่สุดก็เอาจนได้ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยแหละครับทิศทางแบบนี้ไม่มีโอกาสสำหรับผู้รักษาประตูเลย
โอ้เขาผ่านไปแล้วโอ้โหยิงลูกนี้
เวอร์
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
replay ต้องมาครับลูกนี้
ทำประตูไล่มาได้สามประตูต่อหนึ่ง
ส่งนึกว่าเควินเดอะบอยอ่ะ
เป็นลูกยิงที่คมกริบเสมอกันอยู่นั่นคือสกอร์ที่เท่ากัน
แค่นั้นแหละ
ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความรอยส์ ซีดาน เอ็มบัปเป้
ได้โอกาสแล้วแต่พลาดเป้า
เอ็มบัปเป้
เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
ซีดาน
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้ลูกนี้ได้ยิง เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม มีตัวขยับหาพื้นที่เพื่อที่จะบุกครั้งนี้โยนบอลมา พยายามยกขึ้นมาแต่ไม่ถึงยิงได้เฉียบขาดเอ็นโกโลกองเต้ทำประตูได้อย่างสวยงาม เป็นประตูที่เริ่มจากการเปิดที่แม่นยำ
เป็นลูกครอสที่ทำได้สวยเลยนะครับ ถือเป็นส่วนสำคัญในการเล่นงานกองหลังในลูกนี้เลย
ตีไข่เตะมุมโดยฟองลิเบรี่ ได้โอกาสแล้ว เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ ฟูลฝรั่งเศสชุดนี้ก็ดีนะ ดีมากเลยเอ็มบัปเป้คือแบบคุ้มราคาจริงๆแหละของเขาก็คือแบบยี่สิบห้า ที เอส แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ลองไปปรับเปลี่ยนซื้อลองซื้อตัวอื่นมาปรับเปลี่ยนดูนะครับ ตัวละไม่กี่ล้านก็น่าจะมีอยู่นะ ลองปรับเปลี่ยนดูใครอยากฟูลฝรั่งเศสก็ลองเอาแนวทางของผมไปทำได้นะ แต่ว่าลิเซ่นี่ก็ต้อง <laughs> แล้วแต่คนชอบอะแต่ผมชอบมากเลยลิเซ่เนี่ย เก่งจริงอ่า ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ บาย.